ใครที่อยากลดภาษีแบบเต็ม max หรือว่ามี LTF อยู่แต่ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะทำอะไรกับเงินก้อนนั้นดี ลองมาฟัง 3 ข้อที่ต้องรู้รวมถึงความน่าสนใจของ Thai ESGX ก่อนลงทุนกันค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ Thai ESGX เป็นกองทุนลดหย่อนภาษีที่แยกวงเงินลดหย่อนออกมาจากกองทุนอื่นๆ ทั้ง Thai ESG และ RMF ที่ให้ลงทุนได้เป็น 2 วงเงิน โดยวงเงินที่ 1 นะคะสำหรับเงินลงทุนใหม่และวงเงินที่ 2 คือ LTF ของทุกคนที่ครบกำหนดหมดแล้ว ใครที่อยากลงทุนและลดหย่อนภาษีจากเงินก้อนนี้อีกครั้งนะคะ สามารถสับเปลี่ยนจาก LTF ไปที่ Thai ESGX ได้เลย โดยลงทุนแล้วนะคะจะต้องถือไปอีก 5 ปีแบบวันชนวัน ข้อ 2 แล้วลดหย่อนภาษีได้เท่าไหร่ วงเงินที่ 1 นะคะ สามารถลดหย่อนได้สูงสุด 300,000 บาท ส่วนวงเงินที่ 2 ให้ลดหย่อนได้ตามยอดเงินจริงที่สับเปลี่ยนมาจาก LTF แต่สูงสุดไม่เกิน 300,000 บาทในปีนี้ แปลว่าใครที่อยากลดหย่อนภาษีแบบเต็มแม็กซ์ในปีนี้ก็โอน LTF ด้วยแล้วก็ลงทุนใหม่ด้วย รวมกันสูงสุดได้เนี่ยถึง 600,000 บาทเลยทีเดียว ข้อ 3 แล้วจะเลือกกองทุนไหนดี ตอบว่าต้องเลือกให้เหมาะกับสไตล์ เป้าหมายรวมถึงความเสี่ยงที่ตัวเองรับได้ด้วยค่ะ ซึ่ง Thai ESGX ของบลจกรุงศรีเนี่ยนะคะ มีให้เลือกถึง 3 สไตล์ด้วยกัน ถ้าเน้นลดความผันผวนเลือก KF70 Thai ESGX เป็นกองทุนผสมหุ้น 70% บวกตราสารหนี้ 30% ชอบหุ้นใหญ่ไปที่ KSF 50 Thai ESGX เป็น Passive Fund เน้นสร้างผลตอบแทนสอดคล้องกับดัชนี SET 50 FF หรืออยากเน้นหุ้นไทยแบบ Active บวกหุ้นนอกนิดหน่อย ต้อง KFAEQ Thai ESGX ลงทุนหุ้นไทยเชิงรุก พร้อมเพิ่มโอกาสสร้างผลตอบแทนและกระจายความเสี่ยงด้วยหุ้นต่างประเทศ เปิดจองซื้อครั้งแรก 2-8 พฤษภาคม 2568 และเปิดการสับเปลี่ยนจากกองทุน LTF ในช่วงเวลา 13 พฤษภาคม ถึง 30 มิถุนายน 2568 เฉพาะช่วงเวลานี้เท่านั้นค่ะ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่บลจกรุงศรีหรือสาขาธนาคารกรุงศรีและตัวแทนสนับสนุนการขายกองทุนค่ะ